คนนี้เก่งมากเลยได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ ต้องยิงตุ๊กตาลง200ตัวนะจะได้หนึ่งตัวใหญ่เนี่ย ถ้าซื้อในห้างก็ตัวละเป็นพัน เนี่ย
ถ้าได้ชักสองรอบมันลูกมันสิเป๋จ้ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องผ่อนแห้งลงจักหน่อย
มีเทคนิคห้ามชักไกลสองรอบต้องรอบเดียว ดูเป็นแถวทั้งสองแถบเลยเนี่ยเอาลงหมดเลย โอ้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้อะไรวะ
ได้ไปแล้วสองตัว สองตัวก็คือตุ๊กตาต้องลงให้ได้200ตัวได้หนึ่งตัว คนนี้แชมป์ครับ ถือว่าคุ้ม ต้องเอาตัวที่มันห่างเพื่อนใช่ไหม ถ้ามันติดเพื่อนมันก็ลงยากกว่า นะ สตาร์ทแถวใหม่สตาร์ทแถวใหม่ ดู ต้องครั้งเดียว <laughs> นี่เขาได้สองตัวแล้วนะ นี่ไปสองตัวแล้วเดี๋ยว ล่าสัตว์นะนี่ล่า โอ้ สุดยอดเรายิงไม่โดน
ยิงได้ค่ะ
เจะโชน ห้ามแน่นมาก
ยิงได้นะคะ
อ๋อต้องมีเทคนิคหลายอย่างนะ โอ้ เคยยิงมาก่อนบ่ เคยเล่นเกมนี่มาก่อนบ่ เอ้ย เด้งเด้งเลย
โอ้
เจ้าของเสียดายเลยนะเนี่ย เจ้าของร้านเสียดายเลยนะเนี่ย เจอลูกค้ายิงแม่นแบบนี้เนี่ย
โอ้
โดนแต่ว่าน้ำหนักยังไปไม่ถึง แถวหนึ่งก็ประมาณ50แถวหนึ่งประมาณ20ตัวไหม เนี่ย ที่ว่างๆนี่คือเขาจัดการเอาลงหมดแล้ว
แล้วก็ท่านปิดร้าน
ร้านนี่นี่รุ่นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ฮะ
รุ่นฮอดรุ่น
ฮะ
หลานรุ่นลูกรุ่นหลาน
รุ่นร้านละบ่
ครับรุ่นหลานเลย
สมัยก่อนเป็นว่างกระป๋องมันบ่
บ่ครับบ่เคยขายคือขายได้
หนูขายแบบนี้
ขาย
แบบนี้มาตลอด
ตก
เหรอ
40 กว่าปี
40 ปีก็ตุ๊กตาแบบนี้
ใช่
และตัวเดิมนี่เหรอ
บ่
ไม่ค่ะ
มันเบิดไปเรื่อย
มันเบิดเด้คนลูกค้าก็เอากลับน้ำยังสิไปต่อก็ต้องซื้อใหม่ตลอด
เหรอ เหรอแล้วตุ๊กตานี่เฮ็ดเองหรือสั่งมาเนี่ย
ซื้อ
ซื้อมาคือกันเออ
ทุกอย่างซื้อเบิดลงทุนเบิดเลย
โอ้
นั่นล่ะย่านแหน่โพด
เออ
มีหน้าเดิมหรือมีหน้าคนขายนี่แหละ
เออ
ทุกอย่างเปลี่ยนเบิด เปลี่ยนแต่หน้าคนขาย
แต่ว่าร้านนี่นี่คนลุ่มอย่างคัก
พ่อค้าใจดีเลย
คนลุ่มร้านเดียวเนี่ย ร้านอื่นแบบว่าร้านนี่แบบแนมเบิ่งแบบปลอดภัยนะ เออ มันเข้าง่าย มันเปิดเผยไง มันดูสะอาดสว่าง เออ ก็ดูคนกล้ามาเล่น เออ อันอื่น
บ่อยากย่องเจ้าของ ว่าเจ้าของเป็นคนดี